สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับโปเกมอนศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนเดิม อันนี้ อี พี สองนะครับ ก็วิวัฒนาการร่างจากไททันหินโอ้ยขึ้นครับ วิวัฒนาการร่างจากไททันหินเมื่อกี้ครับ เออนี่ไง นี่ครับไททันตัวนี้ แล้วก็กลายมาเป็นตัวนี้นะครับคล้ายๆแมกมาเลย เออให้อาหารมัน อยากรู้แล้วมันจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรครับ อ่า ยอมยอมยอมอร่อยจังครับ กินเลยกินเลย <coughs> เออกินกิน กินกิน ได้อีกสิบ เอ้ยได้รัวๆ กินดิ ไปแล้ว งอมงอม เร็วๆวิวัฒนาการล่าง อยากดูแล้วล่างต่อไปของแกคืออะไรเจ้าตัวหิน ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบกินสุดเต็มที่เลยครับ อย่ารีบกินมากเดี๋ยวติดคอนะลูกครับผม ยอมยอมยอม เสร็จแล้วสแปด สเก้า อึ๊บ วิวัฒน์แล้ววิวัฒน์แล้วไททันตัวต่อไปคือ ไททันลากไม้ Holy shit เออปิดบังหน้าตา เฮ้ยโกดผิดโอ้โหเฉียด เฮ้ย ไททันลากไม้ เฮ้ยฉันคือไททันลากไม้อย่าเพิ่ง บอกตัวแป๊บ ไปสิบ โอ้ย เจ็ดสิบเนี่ย กินเข้าไป ยำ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  อร่อยจังครับ ผมชอบกินกะหล่ำปีเพราะมันทำให้ผม ฉลาดเกินมาเหมือนมนุษย์ กินเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ไป กิน กินเข้าไป ห้ามหยุด กินไป กินสิ โอช้า เออ กินเยอะๆลูก เราจะได้เจริญอาหารครับพ่อ ผมเลือกร่างสองดีกว่า ร่างแรกไม่น่าจะไม่ work แล้วมันมีเนื้อบนเข้ามาหนึ่งอันอะไม่ work อะ กินเข้าไปจอมจอมจอมผมก็กินอยู่เนี่ยพ่อจะรีบทำไม นี่ เดี๋ยวผมเอารากไม้ปิดปากพ่อเลย เบลอ โอ้ยกินเข้าไปดีลูกเฮ้ยผมไม่รีบกินเดี๋ยว เดี๋ยวเนื้อคนหรือเพชรเพชรนี่หนักเลยนะเนี่ยทิ่มทะลุไม้ ผักนี่ไม่เท่าไหร่ผมกินได้ เฮ้ย เหนื่อยจัง กินเข้าไป อืม ผมไม่ไหวแล้วเล่นแล้วอืม ปืด เฮ้ย ใกล้เสร็จแล้ว เร็วๆ จะต้องวิวัฒนาการร่างให้ได้ ครับผมจะวิวัฒน์ผมจะรีบกินแล้ว ยำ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  ยำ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  ยำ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  ยำยำยำ ผมสิบเก้าแล้วพ่อ กินซะแล้วผมวิวัฒนาการร่าง อ่ะไปเรียกไป ไปเลย ปุ้ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ่อไททันตัวนี้คือ ไททันอะไรบลู ทำไมเจ้าไม่ตั้งงี้ ผมงง เออมันไม่มีบอกด้วย โอเคให้มันหมดเลย คืออะไรวะเนี่ย อืด โอ้ย อีกสักตาหนึ่ง นี่แหละอืด รัวๆ โอ้ย เออ โอ้ย เออ รัวๆเลย กินเลยหมด เออดีมาก เออลูกพูดไม่ได้เหรอ ไม่ได้จริงด้วย โอ้โหเงียบกริบเลย โอ้ไม่พูดเลยเลยสักคำ เออ เอาไปเถอะลูกกินเยอะๆ เปล่าที่ผมไม่พูดคือผมขี้เกียจพูดผมคือต้นไม้ เอ้า ก็นึกว่าจะไม่พูด กินเยอะๆเลยลูก ยำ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  เอาเลยลูกกินเยอะๆ เออก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมเอ้ยไม่เอาดีกว่าอย่า ขอโทษทีที่พูดอย่างนั้น ต้องเล่นต่อ อยากรู้ไททันตัวต่อไปคือไททันอะไรครับมันลุ้นกัน ห้าแล้ว สามหก แปดแล้วเหรอ เก้า สี่สิบ สิบละเด้อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันสุดท้าย ผมจะวิวัฒนาการล่างแล้วครับพ่อ เออวิวัฒน์เออ เออ ผมวิวัฒน์แล้วครับ ผมกลายเป็นต้นไม้อันสูง ไปลูก อะไรเนี่ย ไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมขอปิดช่องตอนนี้เลยแล้วกัน เพราะมันนานแล้ว อี พี สองก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องทางโซขาแล้วก็ติดตามช่องโปเกมอนศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมอยากให้คนติดตามเยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามจัมโดแล้วก็แคสติ้ง เอเจบ้างไม่รู้อ่ะ น้องผมเองฮะแล้วก็เกมไทซ่าจีโนไทยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย